เปิดรับสมัครแล้วสำหรับงานวิ่งระดับตำนาน สิบสอง สิงหา ฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า งานเดินวิ่งการกุศลเฉลิมพระเกียรติวันแม่แห่งชาติ ตำนานงานวิ่งเพื่อแม่ที่ควรไปสัมผัสสักครั้งในชีวิต ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ โดยได้รับเกียรติจากท่านสุรพล อุทินทุประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นประธานแถลงข่าว งานวิ่งเพื่อแม่ สิบสอง สิงหา ฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ยี่สิบเก้า Run for Mom จัดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการแถลงข่าวสิงหาแถลงข่าววิ่ง สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนนะครับซึ่ง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยจัดปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับเราจัดต่อเนื่องมาวัตถุประสงค์เนี่ยก็อยากจะเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับพระพันปีหลวงซึ่งเป็นเป็นชื่อพระนามของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแล้วก็เป็นการที่เราพาสมาชิกครอบครัวนะครับคุณแม่คุณลูกครอบครัวแล้วก็นักวิ่งเนี่ยมารวม วิ่งกันนะครับงานวิ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็จัดเหมือนเหมือนทุกครั้งนะครับเราจัดในสี่ระยะทางคือตั้งแต่ฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับแล้วก็มี สิบ กิโล หก กิโล แล้วก็ หนึ่งจุดแปด กิโลนะครับ วัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยเราก็อยากจะนำเงินในการหารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเข้าไป สนับสนุนโครงการมะเร็งเต้านมของสภากาชาดไทยนะครับแล้วก็อยากให้ ลูกๆนะครับพาคุณแม่พาคนที่คุณรักเนี่ยมาวิ่งแล้วมาออกกำลังกายนะครับสร้างสุขภาพกันนะครับก็งานวิ่งมีวันที่ สิบสอง สิงหานะครับแล้วก็ยังมีเวลารับสมัครอีกถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็มาวิ่งกันเพื่อสุขภาพแล้วก็เทิดพระเกียรติรวมทั้งก็เป็นการทำกุศลร่วมกันด้วยครับก็ปีนี้เนี่ยก็มีสปอนเซอร์เยอะขึ้นมากมายนะครับรวมทั้ง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยก็พาศิลปินนะครับดารานะครับนักแสดงนะมาร่วมในงานเยอะมากนะครับวันนี้ก็มีแฟนคลับมาติดตาม ที่จะมาพบดาราในดวงใจหลายๆคนนะครับวันนั้นน้องๆนักแสดงก็มาวิ่งกันด้วยแล้วก็เขาวิ่งเนี่ยยิ่งวิ่งมากเท่าไหร่ก็ ก็ได้เงินร่วมร่วมทำบุญด้วยกันมากขึ้นเท่านั้นนะครับฉะนั้นก็ถ้าอยากจะวิ่งแล้วเจอน้องๆนักแสดง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็มาร่วมกันได้นะครับแล้วก็เหมือนกับทุกปีเราก็จะมี ดอกมะลินะครับที่จะแจกทุกคนที่วิ่งเสร็จเพื่อกลับไปกราบคุณแม่นะครับไประลึกถึงพระคุณแม่ด้วยนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ศูนย์ทำเสร็จแบบสมบูรณ์เนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองในในการจัดงานนะครับในเรื่องของเส้นทางการวิ่งเราก็ได้พูดคุยนะครับได้คุยกับทางสำนักงานเขตต่างๆเรียบร้อยนะครับจราจรต่างๆนะครับเราเตรียมที่จอดรถนะครับพร้อมสำหรับคนที่จะนำรถมาจอดแล้วก็เรามีทางเชื่อม เอ็ม อาร์ ที นะครับที่เรามีความพร้อมนะครับที่ สามารถเดินทางเข้ามาสำหรับงานได้สำหรับปีนี้เนี่ยก็มีทั้งการแข่งขันมีถ้วยมีเหรียญนะครับมีทุกอย่างพร้อมเราก็คาดหวังว่าปีนี้น่าจะมีคนที่เข้ามาสนใจในงานในครั้งนี้มากก็เชิญชวนนะครับก็กิจกรรมสนุกๆได้บุญด้วยกันครับ